ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการเหนือกบาล รายการที่จะมาปลุกจิตวิญญาณตำนานความศักดิ์สิทธิ์ที่ชีวิตคุณยกไว้เหนือกบาล
สวัสดีค่ะ คุณตี๋ สวัสดีนะคะ โอเคเรียกน้องก็แล้วกันเนาะ
ครับสวัสดีครับ
โอเค
ได้ครับ
ค่ะ น้องตี๋จะมาเล่าประสบการณ์ ซึ่งเป็นประสบการณ์ที่ตัวเองเจอกับตัวเองเลย ใช่ไหม
ที่ผ่านมา ใช่ครับผมเมื่อ
โอเค
อ่า สองปีที่ผ่านมาเนาะพี่เนาะ
อ่ะ สองปีที่ผ่านมา
อา โอเค
ได้เลยค่ะ เดี๋ยว
ใช่ครับ
เดี๋ยวถ้าจะเล่ายังไงเริ่มได้เลยนะคะ ตี๋
ผมก็ เท้าความก่อนนะครับผม ก็คือเรื่องมีอยู่ว่า ผมก็คือ เอ่อ เรื่องอะครับ ก็คือจะเป็นของช่องงั่งเนาะ จะเป็น ได้เป็นคาถาในส่วนของคาถาคาถาหนึ่ง ผมก็ได้มาจากในส่วนของเว็บ
อืม
เว็บไซต์หนึ่ง
ก็คือเริ่มต้นเริ่มต้นคุณตี๋เนี่ย
ซึ่งอ่า
เป็นคนที่เชื่อเรื่องพวกนี้ไหม เล่าให้พวกเราฟังก่อน
เชื่อไหม อ่า เชื่อ บ้างไม่เชื่อบ้าง อะไรอย่างเงี้ยครับพี่จากเมื่อก่อนเลยที่ยังไม่ได้เข้ามาแบบสายแบบเนี้ยครับ
อืมก็ อ๋อ ก็คือ ก็คือเป็นสายแบบวัยรุ่นทั่วไป อย่างนี้ดีกว่า
ใช่ ใช่ครับ
อ่า
ประมาณนั้นเลย
โอเค
ครับผม
ต่อได้เลยจ้ะ
ก็ ครับผม ก็หลังจากนั้นปุ๊บ ซึ่งตอนนั้นผมก็แทบจะไม่ได้คบใครชู้สาว อะไรอย่างเงี้ยครับผม เกี่ยวกับเรื่องฟงเรื่องแฟน อะไรอย่างเงี้ยครับผม ผมก็เลยแบบว่า
อือฮึ
เอ๊ะ อยากจะมีแฟนเหมือนกับคนอื่นเขาบ้างวะ อะไรอย่างเงี้ยก็ล
อืม
เลยแบบไปหาตามเพจดู
อืม
หรือตามเว็บไซต์ต่าง ๆ ที่เป็นคาถาคาถาหนึ่ง
อืม
ก็คือคาถาเจ้างั่งนี่แหละพี่
อืมอ่ะเดี๋ยว
ผมก็เอ่อ หรอ
โอเค เดี๋ยวพี่แป๊บนึง ตี๋ เดี๋ยวเราเล่า ค่อยๆเล่าไป เออ ไม่ต้องตื่นเต้นนะ เล่าเหมือนเล่าให้เพื่อนๆฟัง ไม่ต้องตื่นเต้น เดี๋ยวค่อยๆเล่าไป อ่ะ ทำไมเราถึงเลือกที่จะไปหาข้อมูลในเว็บไซต์ เราคิดว่ามันจะมีข้อมูลเหรอ
ตอนนั้นแทบจะ ไม่ได้คิดอะไรเลยอะพี่ ผมก็คือแค่ไปหาข้อมูลเฉย ๆ ว่า เฮ้ย มันมีอยู่จริงไหม อะไรประมาณเนี้ยครับ
อืม ก็คือเอาง่ายๆ เราหนึ่งคือเราอยากหาแฟน เราก็รู้สึกว่าฉันว่างอ่ะ ฉันโสด ฉันรู้สึกว่าอยากมีละ อ่า ก็เลย แต่แสดงว่าเราต้องมีความเชื่อเรื่องนี้อยู่บ้างสิ เราถึงไปหา ถูกไหม
ตอนนั้นถามตรง อ่า ตรง ๆ เลยว่า ไม่ ไม่เคยเชื่อเลยพี่ เรื่องพวกนี้
อ๋อ
ครับ
แต่เราแค่เหมือนท้าทายถูกปะ เหมือนแบบเออ
ประมาณนั้น
อ๋อ
อืม
โอเค ต่อเลยค่ะ
ครับผม ก็คือผมได้ทำการค้นหามาสักพักหนึ่ง
ค่ะ
ว่าบทนี้ใช่ไหม อ่าไม่ใช่
อืม
ก็คือท่องต่อไปเรื่อย ๆ ก็หาไปเรื่อย ๆ เนาะ
อือฮึ
มาเจอบทหนึ่ง คือท่องไปท่องมามันแบบ มัน มันปิติเนาะพี่เนาะ เหมือน เหมือนขนลุก อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ไม่รู้ว่า เป็นกันหรือเปล่าเวลาเคยเจอท่องอะไรเงี้ยอาการแบบเนี้ยมันจะเกิดขึ้น
อืม
เสร็จปุ๊บก็ท่องไปได้ประมาณสักอาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์
ค่ะ ก็คือท่องบทนี้แหละ
หลังจาก ท่องบทนี้เลยพี่อันไหนอันไหนบทที่ที่แบบว่าเราเรารู้สึกว่าเอ้ยมันขนลุกว่ะ
อืม อือ ๆ
เออผมก็ท่องไปเรื่อยๆเลยผมก็พอพยายามจะนึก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 เกี่ยวกับอ่าผู้หญิงเลย
ค่ะ อา
หมายปองเลยอะไรประมาณนั้นนะพี่เขาบอกให้หมายเลยก็คือหมายเลยปุ๊บตอนนั้นก็อยู่ช่วงที่อยู่กรุงเทพอยู่เนาะตอนนั้นก็ทำงานในห้างห้างหนึ่ง
อา ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ผมก็ท่อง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 พอขายเสร็จผมผมก็ท่องต่อท่อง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 ไปเรื่อยๆมีอยู่ช่วงหนึ่งครับที่ก็คือวันนั้น
เดี๋ยวคุณตี๋ ขออนุญาต พี่ขออนุญาตนิดหนึ่ง เราท่องวันละกี่ครั้ง?
โหพี่มากกว่าเก้าครั้ง
โอ้โฮ วันหนึ่งอะนะ หมายถึงว่าว่างเราก็ท่องเลยเหรอ?
ใช่ครับ ใช่ครับแล้วผมผมผมก็บอกไปว่าถ้าผมได้ใครคนหนึ่งก็ตาม
อืม
ผมจะเช่าบูชามาองค์องค์หนึ่งหรือตนหนึ่ง
อ๋อ ก็คือเราไม่ ไม่มี ไม่ได้มีรูปอะไร ถ้า ไม่ได้มีอะไรของ ของ ของอันนี้เลย สิ่งนี้เลย
ไม่มี
มิ
ใช่มีแค่คาถา
โอ้โฮ โอเค ต่อเลยจ้ะ
อ่าก็คือท่องท่องท่องจนจนมาวันนั้นแหละพี่เอ่อสักประมาณทุ่มหนึ่งมีผู้หญิงเดินเข้ามา
อืม อืม
ก็มาเลิกแบบว่าทำท่าทำทางจะมาเดินแบบซื้อของอะไรประมาณเนี้ย
ค่ะ
ผมก็เข้าไปทักทายเขา
อืม
สวัสดีครับอะไรเงี้ยอยู่ๆเขาก็เหมือนแบบเล่นกับผมด้วยอะพี่แบบสวัสดีค่ะอะไรเงี้ยผมก็ก็คือเอ่อกวนไปกวนกันมาอะไรเงี้ยพี่เลยเสร็จปุ๊บผมก็ขอไลน์เขา
อืม อือๆ อืม
พอขอไลน์เขาเสร็จปุ๊บหลังจากนั้นปุ๊บก็คุยกันตามปกติเลย
อืม ก็คือเหมือนมีแฟนเลย
อ่า อ่าไม่ใช่เชิงว่าแฟนนะพี่ก็คือแค่เอ่อคนคุยเฉยๆอะครับพี่ประมาณนั้น
อาโอเค อืม
ก็คือคุยกันมาเรื่อยๆหลังจากนั้นปุ๊บผมก็ลืมละว่าเราขออะไรไปบ้างพี่จำได้อยู่ใช่ไหมตอนแรกๆที่ผมพูดไปอ่ะ
อืม อืมค่ะ ค่ะ
อ่าก็คือผมผมผมลืมไปเลยตอนนั้นก็คือคุยคุยคุยกับคนเนี้ยที่เขาเขาเข้ามาที่ทำงานอ่าที่ทำงานที่ที่ผมขอไลน์เขามาเนี่ยพี่ก็คือคุยไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนได้มากระทั่งครบหนึ่งปี
อืม
ครบหนึ่งปีเสร็จปุ๊บแล้วผมก็ได้ไปทำการอยู่กับเขาที่จังหวัดจังหวัดหนึ่ง
อืม อืม
อ่าอันนี้ก็คือแบบออก lifestyle adventure แล้วพี่ก็คือไปอยู่กับเขาเลย
อืม
ทีนี้ในส่วนของวันนั้นที่ผมได้ไปอยู่กับเขาตอนแรกก็ไปด้วยดีเนาะไม่ยังไม่ได้มีอะไร
อืม ค่ะ
หลังจากนั้นเข้ามาได้ประมาณปีหนึ่งปีครึ่งประมาณสี่เดือนสี่เดือนให้หลังหนึ่งปีอะพี่ประมาณนั้น
อา
ประมาณสี่เดือนอ่าใช่ฮะพอสี่เดือนปุ๊บเริ่มทะเลาะกันพี่
อืม
เริ่มรุนแรงกันก่อนทะเลาะกันเนี้ยในวันนั้นอะก็คือเราจะนอนอ่าเวลานอนใช่ไหมพี่อ่าในใต้ผ้าห่มอะซึ่งมันก็จะมีมือทั้งสองคนอยู่แล้วทั้งผู้หญิงผู้ชายก็คือผมกับอ่าแฟนคนเนี้ยก็คือนอนกอดด้วยกันอยู่
อืม
มีมือใครก็ไม่รู้พี่ก็คือมาจับมือผมอีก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 ข้างหนึ่งอ่ะ
อืม
อีกแขนหนึ่งอ่ะพี่ก็คือจับด้วยที่พอนึกภาพออกใช่ไหมเราโอบกอดกันอยู่แล้วอ่ะแล้วมีมือหนึ่งอ่ะมือใครอ่ะแล้วผมก็เอาสะบัดเพราะผมออกเท่านั้นแหละปุ๊บผมก็คือนอนไม่ได้เลยตาตาตาคือแบบอาการแบบมันกลัวไปเลยอ่ะพี่ประมาณนั้น
อือๆ อืม อืมม แล้วเรา เราเห็นไหม เราเห็นมือนั้นไหม?
เห็นไหมไม่เห็นพี่แต่เห็นความได้รู้สึกเลยครับว่าว่าเป็นมือแบบนั้นนะพี่มือผีเลยครับ
อืม
ก็คือมาจับมืออ่าผมแขนผมเลยพี่เหมือนรูปอะพี่แล้วเล็บยาวๆอะครับอันนี้ผมยังจำได้ถึงทุกวันนี้เลย
อืมๆ อือ ๆ อือๆ อืม
เป็นเล็บยาวๆแล้วขีดตรงแขนผมอะพี่
อืมเหมือน
ตอนที่ผมนอนนอน
เหมือนรูปอย่างเงี้ยนะ อืม
ใช่ครับประมาณนั้นเสร็จปุ๊บตื่นขึ้นมาผมก็ไม่มีอาการอะไรหลังจากนั้นปุ๊บประมาณสี่เดือนแล้วใช่ไหมพี่อีก
อืม
อ่าเดือนกว่าๆที่ก็คือเริ่มทะเลาะกันหลังจากนั้นก็มีทะเลาะกันปากเสียงกันค่อนข้างรุนแรง
อืม อืม
รุนแรงเลยทีเดียวก็คือวันนั้นก่อนที่จะทะเลาะกันก็คือเหมือนผมได้ทำการไปค้นในกระเป๋าเขาก็คือเหมือนเจออะไรสักอย่างหนึ่ง
อืม อืม
แต่มันจะเป็นก้อนแข็งๆอะพี่
ค่ะ
ก้อนแข็งๆเหมือนเป็นหุ่นสองสองตนเนาะ
อืม
ไม่รู้ว่าของเขามีอะไรอยู่ในนั้นแต่ผมก็ไม่ได้รับไม่ได้ละรับละล้วงอะไรอย่างเงี้ยครับ
เหมือนเราเห็นเฉยๆ
ผมก็เลย
เราได้จับไหม?
จับครับพี่
จับด้วย เลยรู้ว่าเป็นเหมือนแข็ง ๆ แล้วเป็นคน
ใช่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 ผมจับเข้าไปก็คือรู้สึกอับ
อืม ได้ ได้หยิบขึ้นมาดูไหม คุณตี๋?
ไม่ครับพี่ <laughs> ผมไม่กล้าละรับรู้ก็คือพอผมก็สงสัยเป็นเป็นเป็นขี้สงสัยผมก็เลยถามว่าอยู่ในกระเป๋ามีอะไรอ่ะเขาก็เลยแบบเหมือนหงุดหงิดอะพี่
มันใหญ่ไหมคุณตี๋?
ใหญ่ใหญ่ไหมประมาณหนึ่งพี่ประมาณฝ่าอ่าฝ่า
ฝ่ามือ
ฝ่ามือใช่ครับ
อ๋อ
เสร็จปุ๊บหลังจากนั้นผมก็ผมมีช่วงหนึ่งอาการคือหลังจากที่ที่ที่ได้จับในกระเป๋าเขา
อืม
ผมก็ไม่รู้ว่าในส่วนนั้นมันเป็นของอะไร
อืม
ผมก็ยังสืบไม่ได้ต้นปลายสาเหตุหลังจากนั้นผมก็ได้ทำงานเรื่อยๆอยู่กับเขาไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนทะเลาะกันทุกวันทุกวันเสร็จปุ๊บมาอ่ามีอยู่ทั้งวันหนึ่งผมอ้วก
อืม ค่ะ อืม
นอนไม่ได้
อืม
ประมาณสามวันอะพี่สามวันสามคืนเลยอะคือทั้งอ้วกทั้งสารพัดทุกอย่างไปทำงานฝืนทั้งทั้งที่ร่างกายผมก็ไม่ไหวละ
อืม
ผมไปทำงานแล้วก็หัวหน้าผมตอนที่ผมหมดสตินะวันนั้นนะพี่ก็คือเขาเขาอยากเขาเขย่าตัวผมว่ามึงเป็นไรอะไรประมาณเนี้ยตื่นตื่นตื่น
ก็คือเหมือน เหมือนถึงว่าแบบป่วยจนหมดสติไปเลย อย่างเงี้ยเหรอ?
ใช่ครับพี่หลังจากนั้นที่ผมได้จับตุ๊กตาเขาไปอ่ะพี่แล้วผมก็ทรุดไปเลย
อะฮะ อะฮะ
ทั้งทั้งที่ผมก็ไม่ได้นึกถึงตอนแรกเนาะไอ้เจ้าเอ่อเจ้าเจ้างั่งอ่ะทีนี้
เออ อืม
หัวหน้าผมก็เขย่าตัวผมก่อนเขย่าไปเขย่ามาเขย่าไปเขย่ามาเสร็จปุ๊บเขาก็บอกว่า ตื่นไหมตตอนนั้นอะตาผมค้างไปละ
ค่ะ
อ่าตาค้างเสร็จปุ๊บแล้วก็หลังจากนั้นเขาก็บอกว่าพอผมฟื้นขึ้นมาเนาะเขาก็ถามว่าเออรู้สึกตัวปะ
อืม
ว่ามึงเป็นอะไรมึงโดนอะไรผมก็บอกเขาไปว่าไม่รู้พี่ว่าผมเกิดอะไรขึ้นเขาบอกว่าไอ้เจ้านั่นอะอยู่ในตัวมึง
อืม
ตามึงโตเลยกูทุบหลังมึงอะประมาณห้าหกทีอะปัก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 มึงไม่ตื่นอะ
อือฮึ
ห้าหกทีแล้วคือแบบทำไงทำยังไงก็ได้ให้ผมฟื้นขึ้นมาแต่ผมก็พอฟื้นขึ้นมาปุ๊บนั่นนะหัวหน้าเขาก็เลยบอกไปไปว่าพรุ่งนี้มึงไปรดน้ำมนต์ที่วัดวัดหนึ่ง
อืม
อยู่แถวเนี้ยอยู่ใกล้ที่ทำงานอะ
อือฮึ
นั่นแหละครับผมก็เลยตอนนั้นก็ยังไม่ได้ไปไปอีกทีประมาณสองสามวัน
อืม แสดงว่าหัวหน้า
สองสามวันค่อยไป
หัวหน้าเป็นคนมีเซนส์เหรอคะ?
มีไหมมีครับพี่แรงด้วยครับ
อ๋ออ๋อ
ใช่ครับเขาเห็นเขาเห็นไหมเขาเห็นแล้วเขารู้สึกได้เลยพี่เขาถึงบอกไงว่าเป็นไอ้เจ้างั่ง
อืม อืม
กูไม่รู้ว่ามึงเลี้ยงหรืออะไรก็แล้วแต่กูไม่รู้แต่กูเห็น
อืม
มึงตัวเก่งมึงแบบตาค้างอะไรประมาณนี้ที่เขาพูดให้ผมฟังเนาะ
อือๆๆ อืม
ขอขอเนี่ยพูดคำหยาบ <laughs> โทษที
อาได้ค่ะ ๆ
เออแล้วเสร็จปุ๊บเขาก็บอกว่าก่อนที่ผมจะกลับบ้านอ่ะเขาบอกให้กินน้ำมนต์ที่ที่บนที่
อืม
ที่อยู่ที่ทำงานอ่ะผมก็กินกินปุ๊บเท่านั้นนะพี่อ้วกเลยตอนกลับบ้านอ่ะอ้วกกลางทางที่อ้วกจนถึงที่บ้านอ่ะ
ค่ะ อืม ก็คือพุ่งเลย
ผมก็งงเอ๊ะ
อืม
พุ่งพี่อยู่ๆอ้วกขึ้นมาเฉยจากที่ผมไม่เคยอ้วกอะไรเงี้ยผมอ้วกแบบทางยาวไปจนถึงที่บ้านผมเลยนะประมาณนั้นเลยพอถึงที่บ้านเสร็จปุ๊บหลังจากนั้นผมบอกว่าพาไปหาวัดวัดนี้หน่อยเพื่อที่จะไปทำน้ำมนต์เสร็จปุ๊บเขาก็พาผมไป
ค่ะ อืม
พอพอไปวัดถึงวัดเสร็จปุ๊บผมก็ลงแล้วก็ผมเข้าไปหาพระอาจารย์คนนี้พระอาจารย์เขาก็ขอโทษนะครับก็คือเหมือนเขาพูดไม่ได้อะพี่แบบ
อืม
ท่านจะเป็นใบ้หรืออะไรก็แล้วแต่ตอนนั้นนะผมผมไม่ทราบนะว่าเขาพูดไม่ได้เลยเสร็จปุ๊บหลังจากนั้นแฟนผมลงมาจากรถปุ๊บเขาพูดได้เฉยเลยพี่ไอ้หนูเอาเก้าอี้มานั่งวางไว้ตรงนี้เดี๋ยวเดี๋ยวพระอาจารย์เขาทำน้ำมนต์ให้พูดได้เฉยเลยพี่จากที่แบบเขาพูดไม่ได้นะพี่
อือๆ ๆ อืม เหมือน เหมือนเขาไม่ หรือเขาไม่พูดกับเรา
เขาไม่พูดกับผมเลย
อื
ใช่ครับประมาณนั้นเลยแล้วพอแม้กระทั่งแฟนผมลงมาเขาถึงพูดกับผมว่าไปเอาเก้าอี้มาเอาขันน้ำมนต์มาแล้วก็นั่งอยู่ตรงนี้เดี๋ยวพระอาจารย์จะทำน้ำมนต์ให้
ม อืม
คือพูดเป็นเรื่องเป็นราวเลยพี่
อืม จากเดิมที่ไม่พูดเลย
แล้ว แล้วอากาศณตอนนั้นคือลม
อืม
ตอนแรกไม่มี พออาจารย์พูดเขาเขาพูดได้แล้วแฟนผมลงมาคือลมมาจากไหนไม่รู้พี่
อืม
ลมแรงมากอะพี่ตอนนั้นลมแรงแบบ ผมก็แบบ อะไรวะเนี่ย
อืม
ประมาณนั้นพี่ใช่ผมก็เลยงงเฮ้ยลมมาจากไหนก่อนอะไรเงี้ยทั้งที่ตรงนั้นก็ไม่มีลมเลยก็คือกลางวันแดดจ้าอย่างนั้นอะไรเงี้ย
ค่ะ อืม
เสร็จปุ๊บก็รดน้ำมนต์ประมาณสามรอบ
รถ เรารดด้วยไหม หรือแฟนคนเดียว?
อ่าไม่ตัวผมครับแฟนอยู่ในอ่าข้างข้างข้างรถครับเขาลงมาแล้วผม
อ๋อก็คือเราเป็นคนรดนะ
ใช่ตัวผมเองครับที่ที่รถเสร็จพอรถเสร็จปุ๊บใช่ผมก็มีอาการข้างเคียงก็คืออาเจียนออกมา
อือฮึ อืม
ใช่อาจารย์ก็บอกว่า
อาเจียนไม่หยุดเลย
ไม่หยุดใช่ครับก็คือให้ออกมาตลอดอะพี่ตอนนั้นที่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 เขาบอกว่าอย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 ่ากั้นเอาไว้ก็คือถ้าออกก็คือออกให้หมด
อืม อืม ถ้า ถ้ารู้สึกอยากอ้วกก็อ้วกเลย
ผม
อืม
ใช่นะตอนนั้นผมก็เต็มที่เลยปุ๊บออกหมดเลยเสร็จปุ๊บก็คือพอหลังจากนั้นทำพิธีเสร็จอะไรเรียบร้อยผมหมดแล้วก็ไปกินข้าวอะไรเงี้ยเรียบร้อยเสร็จปุ๊บวันนั้นก็คือกลับบ้านพอกลับบ้านหลังจากนั้นประมาณสักทุ่มหนึ่งถึงสองทุ่มอะพี่
อืม ค่ะ
ผมก็นั่งอ่าทำงานดูบุหรี่อยู่ข้างหน้าบ้านใช่ไหมครับผมโคมไฟเขาที่บ้านนะฮะ
อืม ค่ะ
แตกดังเพ้งเลย
โคมไฟเหรอ?
ใช่ครับ
อือ หมายถึงไฟหน้าบ้านเหรอ?
ไฟหน้าบ้านครับพี่มันเป็น
เออ
โคมครับเป็นเป็นดวงโคมไฟเล็กๆอะครับที่อยู่หน้าบ้านฮะ
เออ อา ๆ อะฮะ
แตกดังเพ้งเลยพี่คือแตกได้ไงก็ไม่รู้เกิดจากอะไรก็ก็ไม่รู้
อืม อืม
ผมก็ตอนนั้นก็งงจนมาถึงทุกวันนี้ก็ยังงงอยู่ว่ามันแตกได้ไงเกิดจากอะไร
อื ม ๆ อืม
หลังจากนั้นปุ๊บก็ทะเลาะกันค่อนข้างรุนแรงเลยพี่
อืม
แล้วก็ผมได้ทำการอ่ะย้ายกลับมาสำมะโนครัวที่ก็ที่เดิมก็คืออ่ากรุงเทพอะไรประมาณนี้ครับ
ก็คือกลับมาที่บ้าน อืม
ใช่ก็คือมารักษาตัวอยู่ที่บ้านอีกทีหนึ่งครับประมาณหกเดือนกว่าพี่กว่าจะหายอะ
หมายถึงหายอาการอ้วกอะเหรอ?
ทุกอย่างครับ
เรา เรามีอาการนอกจากอ้วก เรามีอาการอย่าง อย่างอื่นอีกไหม?
อ่ากินข้าวไม่ได้พี่นอนไม่หลับ
อ
กระสับกระส่ายื
ม
ตัวร้อนแบบว่าร้อนแบบผุดมันบอกไม่ถูกอะพี่มันแบบมันผุดขึ้นมาตามเนื้อตามตัวแบบมันคันอะพี่คันเนื้อคันตัวอะไรประมาณนั้นอะใช่หลังจากที่กลับมาแล้วนะที่ที่มาพักรักษาตัวที่ที่กรุงเทพอะพี่
อืมอืม อืม
เสร็จปุ๊บผม
แล้วแล้วเรา ตอนที่เรารักษาอะค่ะ
ครับ
อาจารย์ท่านได้บอกไหมคะว่า เรา เรา เราโดนเรื่องงั่งอย่างเดียว หรือเราโดนเรื่องของด้วย
อืมหลังจากนั้นผมได้รู้เองครับพี่ว่า อ๋อเป็นไอ้เจ้างั่งที่ผมเคยขอเอาไว้แล้วผมไม่ได้เช่ามา
อืม
นี่แหละพี่ใช่เขาไม่มีใครบอกครับโดยอ่าให้ผมรู้เองครับประมาณนะครับ
อ
ตัวผมรู้เอืงเลยใช่ว่าเป็นเจ้างั่งที่เคยพูดไว้กับกับเขาว่าถ้ากูได้แฟนคนไหนก็ตามจะมาเช่าเอาไว้ตนหนึ่ง
ม อื
ก็เหมือนแบบว่าย้อนกลับอะพี่กูได้แล้วแต่กูไม่ทำให้หรือกูไม่ได้อ่าเอามาเช่าไว้ตนหนึ่งเขาก็เล่นผมดีถูกปะล่ะ
ม อืม อื ม อ
เหมือนืผิดคำพูดอะประมาณนั้นนะครับ
ม อื อ ๆ ๆ ๆ งั่งนี่อืม
ใช่แล้วก็ครับ
แล้ว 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 เอ่อ ที่ ที่อยู่ในย่ามของแฟนล่ะ กระเป๋าไอ้ที่อยู่
เอ่อที่อยู่ในย่ามของแฟนคือเขาพกเอาไว้ติดตัวจากที่ผมได้รู้มาก็คือไม่ได้เกี่ยวกับตัวผม
อ๋อ ไม่ได้เกี่ยว
ก็คือเป็นไอ้เจ้าคาถาเนี่ยแหละของผมโดยตรงเลยครับ
อ๋อ
ที่ท่องมาเรื่อยๆแล้วบอกว่าเออถ้าสำเร็จทำสำเร็จเมื่อไหร่ก็คือจะเช่าตอนนั้นเลยทันที
อืม อืม
อืมประมาณนั้นครับผมก็เลยลืมเพราะไอ้คำว่าลืมนี่แหละพี่อันตรายมากแล้วก็เหมือนท้าทายเขาไปด้วยครับแล้วก็ได้จริงๆแล้วก็เออก็คือไปอยู่กับเขาที่นั่นจริงๆจากที่คุยกันกรุงเทพประมาณเกือบปีเนาะพี่เนาะที่เราผมก็ค่อยไปหาเขาอะอยู่ได้ประมาณอีกสักเกือบปีอะพี่ประมาณหกเจ็ดเดือนอะแล้วก็ทะเลาะกันรุนแรง
อืม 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 อืม
สาเหตุจากก็คือลืมก็คือมาเช่าบูชาอะไรอย่างเงี้ยครับผมที่ที่ที่ขอไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับเขาก็เลยเหมือนแบบของย้อนกลับมาตัวผมอะทุกอย่างเลย
อืมอืม อืม อืม อื
นี่แหละครับพี่จำงัง
ม โอ้โฮ เราเราก็ลืม
เสียแค่
แล้วคาถาเราลืมไปยัง?
คาถาแต่ตอนนี้ถามตรงๆว่าผมลืมไปหมดแล้วพี่เปลี่ยนโทรศัพท์แต่ละเครื่องคือเปลี่ยนใหม่หมดเลยผมจะสมัครเมลใหม่หมดเลยพี่
อ๋อ ก็คือ
คือเอาให้ลืมหมดเลยทุกอย่าง
ก็คือลบไปเลย
ลบไปเลยใช่ครับดีลีทไปเลยพี่ใช่ไม่อยากจะแบบจำอีกแล้วอะพี่เพราะว่าคาถาแต่ละบทอะที่เขาลงลงอะบางทีก็ใช้ได้จริงบางทีก็ใช้ไม่ได้จริงอะพี่
อืม อืม อืม
ขึ้นอยู่กับคนด้วยอะพี่แต่ผมท่องทีวันนั้นอะเก้าจบอะพี่เก้าจบได้ครับเก้าโดยประมาณเก้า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 จบอะต่อวันนะก็คือทุกวันอะ
อืม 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 อือฮึ
ท่องไปเรื่อยๆครับ
อือ อืม ถ้าเกิดตาม ตามความเชื่อ หรือตามที่เรารู้จักกันนี่ งั่งก็จะไม่ใช่สายขาวใช่ไหมคะ?
ประมาณนั้นครับใช่ครับเป็นคือสายล่างครับ
อ๋อ อ๋อ น่ากลัวนะทุกคน อันเนี้ย เรื่องเนี้ย เรื่องของคุณตี๋เนี่ย อ่า ดีมากนะคะ มันเป็นเรื่องราวของ เขาเรียกอุทาหรณ์น่ะ อันเนี้ยคือได้
ใช่
ได้คาถาจากใน ใน
เว็บ
ในเน็ตอะ ในอินเทอร์เน็ตอะ ใน ในที่ที่เราแบบ
ใช่
search แล้วก็ search เอาใช่ไหม?
ใช่ครับ
เออ คือแบบแล้วพอท่องสุ่มสี่สุ่มห้า <chuckles> ไม่ได้ว่าสักแต่ว่าท่องนะ
<chuckles>
มันส่งผลให้กับชีวิตและแบบความเป็นอยู่ของเราเลย
ถูกต้องครับ
แล้วกว่า น้องบอกว่ากว่าจะแบบหายเป็นปกติดีคือ หก เดือนเลยนะ ที่แก้ไขใช่ไหมคะ?
ใช่ครับ ใช่ใช่ถูกต้องครับ
โอ้โฮ สุดยอดถือ
มันแรงอะพี่ เวลาตีย้อนกลับมาของเข้าตัวอะไรเงี้ย
อืม
เหมือนถือถือว่าเข้าไหมเข้าครับ
อืม
โดยแม้กระทั่งอาจารย์ผมอะฮะ ที่เขาทำน้ำมนต์หรือถอนของอะไรอะไรอย่างนี้อยู่แล้วอะฮะ
อืม
เขาบอกทำไมหน้าตามึงคำๆวะ
อืม
เนี่ยกูรดน้ำมึงให้น้ำมนต์ให้มึงดิ
อืม
เขาก็ลดลดลดก็ก็หายอะครับปกติเลยครับ
อืม
จนถึงทุกวันนี้ครับ หายคือดิบดีเลยครับ
อืม ตอนนี้ก็คือปกติแล้ว ไม่ได้มี
ปกติใช่ครับ <chuckles> แล้วก็ไม่ไม่ทำอีกแล้วเข็ดเลย
อืม เออโอ้โฮ ทุกคน
ใช่
เป็นอุทาหรณ์จริง ๆ เลยนะ เป็นอุทาหรณ์แล้วก็
ถึงเจอคาถาอะไรก็แล้วแต่ ผมบอกไว้อย่างหนึ่งนะ ถามว่ามันใช้ได้จริงไหม
อืม
มันใช้ได้จริง
อืม
แต่คุณอย่าลืมว่าคุณขออะไรไปอะพี่ ประมาณแบบว่าเราขอแล้ว เราต้องทำให้ได้นะตามที่เราขอไม่งั้นมันจะเหมือนมันจะโดนเหมือนผมอะ
อืม อืมแล้วหลวง
แบบนี้เลยพี่
หลวงพ่อองค์ที่เราไป ที่ท่านแบบไม่พูดกับเรา แล้วเรา แสดงว่าท่านต้องเห็นอะไรแน่เลย
ใช่ ผมก็ยังคิดอยู่ว่า
อืม
ตอนแรกท่านพูดไม่ได้พี่ แล้วอยู่ๆท่านพูดได้เฉยเลยอะ
อืม อืม
ถึงอ่า ซึ่งทุกวันเนี้ย ท่านก็ยังอยู่ณวัดวัดนั้นที่ต่างจังหวัดที่ผมไปอะครับ
อ๋อ เหรอ
ยังอยู่ครับ
อ๋อ
ใช่ครับเขายังท่านยังอยู่ แต่เขาอาจจะสูงอายุค่อนข้างเยอะ
ค่ะ
ประประมาณนั้นนะครับพี่
อ๋อ
แต่เก่งเก่งเก่งเลยทีเดียวครับในจังหวัดนั้นที่ผมไปครับ
อ๋อต้องเก่งแหละ ต้องเก่งแหละ
เก่ง <chuckles> เอาผมหายอะพี่อ้วกตลอดทางเลยโอ้โห
เอออาเอาหายใช่แต่ว่าเราไม่ได้รักษากับท่านต่อใช่ไหมคะ?
อะไรนะพี่
เราไม่ได้รักษากับท่านจนจบใช่ไหม?
อ่า ก็คือแค่วันนั้นที่ผมไปหาก็คือรักษาแค่นั้นนะครับผม
อ๋อ แล้ว แล้ว อ่า ตัว หก เดือนนี้คือเรารักษากัน ก็คือเอง
อยู่ที่กรุงเทพ
ที่กรุงเทพอ๋อ
ใช่ ใช่ ก็คือหลังจากนั้นก็คือทะเลาะกันรุนรุนแรงอะพี่อะไรประมาณนั้นครับ
อืม
ผมก็เลย
ก็คือ ไม่ได้อยู่ด้วยกันแล้ว
ยอม
เลิกกันแล้ว
ใช่ ใช่ครับประมาณนั้น
อืม โอเค อ หลวงพ่อนี่เราบอกวัดได้ไหม?
ผมจำชื่อสถานที่ไม่ได้ แต่ผมมันจำทางไปไปที่วัดวัดนั้นนะได้อยู่พี่
อ๋อ
เพราะว่ามันอยู่ในตัวเมืองเลยอะพี่ แต่ผมแค่ขอไม่บอกสถานที่จังหวัดนั้นหรือกันนะพี่
เออ ๆเข้าใจๆ โอเค ขอบคุณมากค่ะคุณตี๋ ขอบคุณมากเลย ไม่ต้องตื่นเต้นนะ
ได้ไหมครับ
มัน มีเรื่องอื่นมาเล่าให้เราฟัง
<chuckles>
แต่เข้าใจได้ว่า
ครับ
อ่า คุณตี๋เพิ่งเลิกงานด้วย หนึ่ง แล้วก็ มันฉุกละหุกในการจะเล่าเนาะ ขอบ แต่ว่าขอบคุณมากนะคะ
ใช่ครับ
เรื่องดีจริง ๆ เป็นเรื่องที่มี เป็นเรื่อง <tsk> อุทาหรณ์ที่ดีเลยนะ มันเป็นเรื่องราวที่แบบ เออ มันจำจนวันตายได้เลยอะ เพราะว่าเรา กว่าเราจะผ่านมาได้
จนวันเนี้ยพี่
เออ
จนถึงทุกวันเนี้ยผมแทบแบบเลิกเลยครับพี่ พอเจอรูปงั่งปุ๊บผมเลื่อนผ่านเลย <chuckles> เข็ดแล้ว ไม่ไหว ครับ
ได้ ขอบคุณมากนะคะคุณตี๋ขอบคุณค่ะ
ครับ
สวัสดีนะคะ
ครับสวัสดีครับ